งานของทางผู้กำกับสืบภูธรจังหวัดภูเก็ตร่วมกันสืบสวนจับกุมคดี ฆ่าก็เราสามารถจับกุมในเทียบได้ นะในเทียบนี้แล้วก็คนยิงก็คือนายอาทิตย์เป็นมือปืน คนที่คือนายสุทิน จับได้ทั้ง3คน ก่อนที่จะ ของผู้ต้องหาแล้วก็บ้านที่ไปเช่าอะไร
นักข่าวทีหลังครับ ในส่วนของคดีนี้ครับเหตุคร่าวๆก็อย่างที่ท่านผู้การว่านะครับรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการสืบสวน
มันเจือสมกันหมดทีนี้ถามสาเหตุที่ยิงเพราะอะไรการค้าขายเราก็ถามว่าคือถามว่าผู้บอกค้าขายกระท่อมครับเป็นทำเลดีในการค้ากระท่อมเพราะว่าวัยรุ่นจะเข้าง่ายไม่มีลูกแต่มีกิ๊กหลายคน เอามอบสื่อมวลชนด้วย